ในสถานการณ์วิกฤตทางเศรษฐกิจ ที่ฝืดเคืองในปัจจุบันแบบนี้ หลายท่านอาจมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องทางการเงินเกี่ยวกับการผ่อนค่างวดรถยนต์กับทาง ไฟแนนซ์หรือสถาบันการเงิน วันนี้ผมมี 7 เรื่องหรือ 7 ข้อ ที่ควรรู้เมื่อไฟแนนซ์ จะมายึดรถเพื่อให้ทุกท่านได้นำข้อมูลเหล่านี้ไปรับมือเกี่ยวกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น ในภายภาคหน้า โปรดมาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ทางช่องทนายสายเดือดนะครับ ผมจะมาให้ความรู้ในวันนี้ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้ครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผมได้ทำคลิปดีๆ ต่อไปให้ได้รับชมรับฟังนะครับ ไปติดตามรับชมรับฟังกันครับ 7 ข้อควรรู้ดีๆนะครับ เมื่อไฟแนนซ์นะครับมายึดรถนะครับไฟแนนซ์จะสามารถทำการยึดรถเราได้ก็ต่อเมื่อนะครับผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อ ครับ3 งวดติดต่อกันขึ้นไปนะครับ หรือต้องมีคำสั่งศาล เท่านั้นนะครับ ถึงจะดำเนินการยึดรถได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับ แยกย่อยกันเป็น 7 หัวข้อนะครับ ดังนี้ มารับฟังกันข้อแรกเลยนะครับ 1. ค้างค่าเช่าซื้อนะครับจำนวนรวมนะครับรวมครับ4 งวด ถึงจะยึดรถได้นะครับไฟแนนซ์นะครับจะดำเนินการยึดรถเราได้ก็ต่อเมื่อเราค้างชำระค่างวด3 งวดติดต่อกันนะครับ ทางไฟแนนซ์ก็จะดำเนินการนะครับ บอกเลิกสัญญาโดยมีหนังสือบอกกล่าวทวงถามนะครับ หรือเรียกว่าโนติสนะครับว่า ให้ นับตั้งแต่ที่ได้รับหนังสือฉบับนี้นะครับข้อความนั้นจะระบุว่าให้เรามาชำระค่าเช่าซื้อหรือค่าเบี้ยปรับค่าติดตามทวงถามต่างๆนะครับ มาชำระให้ครบ ภายใน 30 วันนับแต่วันได้รับหนังสือฉบับนี้นะครับ สมมุตินะครับยกตัวอย่าง หนังสือฉบับนี้เรารับจากทางไปรษณีย์นะครับ มาส่งวันที่ 1 มกราคม 2564 นะครับ ก็นับไป 30 วันนะครับ นับแต่วันที่ได้รับหนังสือนะครับ เราก็ ต้องไปดำเนินการนะครับชำระหนี้ให้ครบครับตามที่เขากำหนดนะครับ หลังจากนั้นถ้าเป็นวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ 2564 นะครับ ทางผู้เช่าซื้อนะครับ ถ้าเราไม่ชำระค่าเช่าซื้อเขาก็สามารถมา ดำเนินการติดตามนะครับ ยึดรถเราได้นะครับ ซึ่งเนื้อหาใจความสำคัญของข้อ 1 ก็คือนะครับ ค้างค่างวดนะครับ ค่าเช่าซื้อติดต่อกัน 3 งวดนะครับ แล้วก็บวกอีก 1 งวดระยะเวลาให้เราชำระหนี้รวมเป็น 4 งวดนะครับ ทางไฟแนนซ์ถึงจะดำเนินการมายึดรถเราได้นะครับ แต่ปกติก็อาจจะ เวลาให้เวลาเยอะกว่านั้นอาจจะ 5-6 เดือนขึ้นไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่กรณีนะครับซึ่งถ้านะครับไฟแนนซ์มายึดรถก่อนที่จะบอกเลิกสัญญาหรือก่อนที่เราจะผิดนัดนะครับ ทางไฟแนนซ์นะครับก็มีความผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคนะครับพ.ศ. 2522 นะครับเกี่ยวกับเรื่องคุ้มครองนะครับเกี่ยวกับสัญญานะครับดังนั้นนะครับผู้เช่าซื้อนะครับ ต้องอย่ายินยอมให้ยึดรถนะครับถ้ามายึดก่อนจะ บอกเลิกสัญญานะครับและให้เรียกตำรวจมานะครับเป็นพยานนะหากเราไม่ยินยอมให้ยึดรถนะครับ ไฟแนนซ์ครับไม่สามารถ มาบังคับขู่เข็นหรือข่มขู่เราได้นะครับว่าจะยึดรถไปนะครับ ต่อมาข้อ2นะครับ ไฟแนนซ์นะครับเรียกค่าเสียหายได้ตามที่เกิดขึ้นจริงเท่านั้นนะครับ เน้นย้ำนะครับไฟแนนซ์เรียกค่าเสียหายตามที่เกิดขึ้นจริงนะครับได้เท่านั้นนะครับไฟแนนซ์มักจะเรียกค่าเสียหายนะครับที่สูงครับสูงสูงมากนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับไม่สามารถเรียกค่าใช้จ่ายได้ตามอำเภอใจนะครับการที่เรียกค่าเสียหายนะครับเรียกได้ตามนะครับค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจริงนะครับเท่านั้นนะครับดังนั้นผู้เช่าซื้อนะครับอย่าวิตกนะครับว่าไฟแนนซ์นะครับไม่สามารถนะครับเรียกค่าเสียหายได้สูงเกินความจริง นะครับต้องเรียกตามความจริงเท่านั้นนะครับ3นะครับต่อมาข้อ3ไฟแนนซ์จะยึดรถ ไฟแนนซ์จะยึดรถไม่ได้นะหากเราไม่ยินยอมอันนี้เน้นเป็นประเด็นสำคัญในหลักๆเลยนะครับถ้ามีการบังคับนะครับขู่เข็นหรือไล่ให้ผู้เช่าซื้อนี่ลงจากรถนะครับหรือกระชากกุญแจไปนะครับหรือเอากุญแจสำรองอีกดอกหนึ่งนะครับมาเปิดรถหรือทำการขายรถหรือขับไปนะครับถือว่านะครับกระทำความผิด ต่อเสรีภาพนะครับความผิดอาญานะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา309นะครับ และถ้ากระทำโดยมีอาวุธหรือร่วมกระทำความผิดด้วยกันนะครับตั้งแต่5คนขึ้นไป5คนขึ้นไปนะครับ ก็จะมีโทษ จำคุกไม่เกิน5ปีนะครับหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ หากมีคนมากระทำการดังกล่าวนะครับให้ถ่ายรูปหรือมีการบันทึกเสียงบันทึกภาพนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับกล้องเรานะครับในโทรศัพท์ ก็สามารถบันทึกภาพบันทึกเสียง ในการกระทำนะครับที่มี บุคคลนะครับมาดำเนินการยึดรถเรานะครับ เก็บไว้เป็นหลักฐานและแจ้งความครับดำเนินคดีอาญานะครับต่อพนักงานสอบสวนได้เลยนะครับเราสามารถได้ แจ้งความได้ทันทีนะครับ แล้วก็เรานะครับเขาก็ไม่สามารถนะครับบังคับหรือขู่เข็นหรือยึดรถไปได้นะครับถ้า เรานะครับ ไม่ได้สมัครใจให้ยึดรถนะครับ ข้อที่4นะครับข้อนี้ก็สำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับหากถูกไฟแนนซ์นะครับยึดรถไปนะครับ เรานะครับจะหมดอำนาจต่อรองโดยทันทีนะครับข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าคุณนะครับไม่สามารถ เขาเรียกว่าไม่สามารถชำระหนี้ได้นะครับและถูกไฟแนนซ์ยึดรถไปแล้วนะครับ ถ้าคุณไม่แคร์เรื่องเกี่ยวกับการติดเครดิตบูโรหรือว่าไม่แคร์เกี่ยวกับการจะไปทำธุรกรรมทางการเงินอื่นๆอีกแล้วนะครับเราก็ ไม่ควรนะครับให้ไฟแนนซ์นะครับยึดรถครับไม่ว่ากรณีใดๆ นะครับเพราะว่าถ้าถูกยึดแล้วนะครับ เราจะหมดอำนาจต่อรองทันทีเลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับโดน ยึดรถไปนะครับไฟแนนซ์ก็จะนำรถของเรานะครับไปขายทอดตลาดในราคาที่ต่ำกว่า ความเป็นจริงมากนะครับในราคาท้องตลาดมากนะครับซึ่งส่วนมากมักจะไม่พอนะครับ จ่ายหนี้ที่เราเป็นอยู่กับไฟแนนซ์นะครับและไฟแนนซ์จะเรียกค่าเสียหาย จากเรานะครับก็คือค่าขาดราคาพูดง่ายๆคือรถไม่มีแต่หนี้ยังอยู่นะครับนั่นเองนะครับก็ เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวนะครับรถไม่มีแต่หนี้ยังอยู่นะครับไฟแนนซ์ก็จะสามารถ ฟ้องร้องเรียกค่าขาดราคานะครับก็คือ ฟ้องขายขาดทุนเรานั่นเองตามภาษากฎหมายนะครับ5นะครับข้อ5หากไฟแนนซ์นะครับแจ้งค่าเสียหายที่สูงมากนะครับ เราสามารถหาทนายสู้คดีได้นะครับก็คือ ในกรณีนะครับที่รถเราถูกยึดนะครับแล้วไฟแนนซ์ก็นำไปออกขายทอดตลาดนะครับ ได้ในราคาที่ไม่ คุ้มกับ จำนวนหนี้ที่เราคงค้างอยู่กับทางไฟแนนซ์นะครับไฟแนนซ์ก็จะมีหนังสือแจ้งนะครับให้เราชำระหนี้ค่า ส่วนที่ขาดนะครับ หลังจากที่รถเราถูกยึดไปแล้วและมีการขายทอดตลาดนะครับ ท่านก็จะตกใจนะครับว่าหุ้ยทำไมมีหนี้อีกครับเราก็หาทนายต่อสู้คดีนะครับเพราะว่าคดีนี้นะครับขายขาดทุนนะครับก็ มีโอกาสที่จะไม่ต้องชำระหนี้หรืออาจจะชำระหนี้น้อยลงนะครับเหลือประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์ 10-20% นะครับจากที่เขา ดำเนินการฟ้องมานะครับ หรือ บางทีเราอาจจะไม่ต้องจ่ายเลยก็ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่า ถ้าเราไม่มีเงินจ่ายเนี่ยเราก็ไม่ติดคุกนะครับเพราะมันเป็นเพียงแค่คดีแพ่งนะครับก็ ข้อนี้ก็ นะครับ ถ้าเขาเรียกในราคาค่าขาดประโยชน์หรือ เรียก ค่าขาดราคานะครับ แพงนะครับเราก็ หรือในจำนวนที่สูงนะครับเราก็สามารถแต่งตั้งนะครับทนายนะครับต่อสู้คดีได้นะครับ ผลจะเป็นอย่างไรมันก็มีอยู่ ไม่กี่หน้านะครับที่จะออกมาคือไม่ต้องจ่ายเลย จ่ายน้อยลงหรือจ่ายน้อยที่สุดนะครับ ข้อที่6นะครับ หากแพ้คดีนะครับก็ไม่มีใครเดือดร้อนนะครับเพราะว่า ไม่มีใครเดือดร้อนเพราะคุณแน่นอนนะครับเมื่อแพ้คดีนะครับไฟแนนซ์ก็จะเพียงแค่นะครับ ยึดรถเรานะครับยึดทรัพย์เรายึดรถเราไปแล้วนะครับ ก็คือ เขาก็ยึดทรัพย์สินในที่เป็นชื่อเรานะครับชื่อลูกหนี้หรือผู้ชื่อผู้เช่าซื้อนะครับทรัพย์สินที่อยู่กับญาติพี่น้องอะไรก็ ไม่สามารถ ดำเนินการยึดได้แน่นอนนะครับคุณก็ไม่ได้ทำให้ใครต้องเดือดร้อนนะครับก็คือหากแพ้คดีนะครับถ้าคุณไม่มีทรัพย์สินอะไรให้เขาบังคับนะครับญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดคุณนะครับถ้าไม่ใช่บุคคลค้ำประกันอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็ไม่สามารถจะตามไปยึดทรัพย์อะไรจากญาติพี่น้องคุณได้นะครับก็คือยึดทรัพย์ ได้เฉพาะ ของตัวลูกหนี้เท่านั้นนะครับหรือผู้ค้ำประกันเท่านั้นนะครับข้อ7นะครับข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่มีเงินจ่ายไฟแนนซ์นะครับจะติดคุกหรือไม่นะครับเป็นคำถามหรือเป็นอะไรที่ ผมได้รับได้ยินได้ฟังมาเยอะนะครับก็คือ ไม่นะครับไม่ติดคุกนะครับ ถ้าไม่มีเงินจ่ายไฟแนนซ์ไม่ติดคุกนะครับเพราะว่ามันเป็นคดีแพ่งนะครับไม่ใช่คดีอาญานะครับและการเป็นหนี้นะครับ เป็นหนี้ของไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องลาออกจากงานนะครับเพราะไม่มีผลกระทบต่อหน้าที่การงานนะครับไม่ต้องลาออกครับเพราะไม่มีผลกระทบต่อหน้าที่การงานนะครับเพราะว่าการเป็นหนี้สินนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับไฟแนนซ์ไม่สามารถนำเรื่องส่วนตัวของคุณนะครับไปประจานให้เพื่อนร่วมงานรู้หรือให้บุคคลอื่น รู้ทราบได้นะครับค่ากระทำการโดยการประจานว่าคุณเป็นหนี้นะครับก็มีความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับซึ่งเราก็สามารถดำเนินการฟ้องร้องคดีอาญากับทางไฟแนนซ์ได้นะครับก็เป็น7ข้อควรรู้นะครับถ้าจะ ถูกไฟแนนซ์ยึดรถนะครับก็บทสรุปก็คือง่ายๆก็คือนะครับก็เราก็ต้องนะครับมีวินัยทางการเงินนะครับถ้าเราไม่มีเราก็เจรจาเขาก็ขอผัดผ่อนชำระไปนะครับ เรื่อยๆนะครับ ไม่มีเราก็ คุยกับทางไฟแนนซ์นะครับก็ ยังไงเป็นหนี้ก็ต้องชำระต้องจ่ายเขานะครับเพราะว่าเขาตามเราจนถึงที่สุดนะครับว่าเขาจะมีวิธียึดรถเราด้วยวิธีการหนใดเท่านั้นเองนะครับก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับจะเจอการยึดรถหรือ ติดตามหนี้ของไฟแนนซ์ในลักษณะรูปแบบไหนเท่านั้นเองนะครับก็วันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับช่องทนายสายเดือดนะครับเป็นกำลังใจให้ทางผมด้วยครับจะได้มีคลิปดีๆเรื่องราวดีๆนะครับมาเล่าหรือนำเสนอให้เพื่อนๆและพี่น้องครับได้รับชมรับฟังกัน อีกต่อๆไปนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ